อ่ะวันนี้ผมก็พามาดูล้อเศษครับเราโละราคานะครับอ่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวพาไปดูทีละตัวเลยครับ ก็มีล้อ ที อี ก้านยกเป็นหยอดแดงนะครับอ่านี่เป็นล้อหลังสิบครึ่งอย่างเดียวนะครับที่มีอยู่ตรงนี้อ่าจะมีอะไรบ้างก็เดี๋ยวพามาชมอ่ะนี่ดูล้อเรานี่เป็นไงของแท้ไง Spp แน่นอนเป็นล้อลดราคา วงละ สองพัน บาทอ่ามีสิบครึ่งอย่างเดียวนะครับสิบครึ่งนะครับสิบครึ่งบอกไว้ก่อนคือสิบครึ่ง อยากได้ล้อตัวไหนเดี๋ยวผมพาไปดูว่ามีอะไรบ้างมีออฟอะไรบ้างอ่าเป็น ที อี ขนาดไหนอ่า ขอบสิบแปดนี่ให้ดูตัวแรกเลยขอบสิบแปดก้านยกหยอดแดงสิบครึ่ง ออฟสามสิบอ่า ก็มาดูเดี๋ยวพาดูอีกมานี่ ก้านยกสติ๊กเกอร์ก็ขอบสิบแปดเหมือนกันสิบครึ่ง สติ๊กเกอร์ออฟสามสิบก็มีทั้งออฟสามสิบแล้วก็ออฟสิบห้านะครับอ่าแล้วก็มาดูตัวต่อไป นี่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  ตัวต่อไป ก้านตรง หกรูก้านตรงสิบครึ่งเหมือนกัน เราก็เอามาโละเหมือนกันนี่ อยากได้รีบคว้าไว้นะเดี๋ยวมันหมดนะมีไม่เยอะ นี่มาดูไว้ หกรูสติ๊กเกอร์ ก้านตรง ออฟสามสิบอ่ะตัวต่อไปมา ดูให้จบเลยทีเดียว นี่ห้ารู ก้านตรง ขอบสิบแปดเหมือนกันสิบครึ่งเหมือนกันนี่อ่ะ เป็นยังไงอ่ะ นี่รีบมานะบอกก่อนนะหมดแล้วหมดเลยนะช้าคือพลาดนะ คลิปก็มีอยู่แล้ว
ราคาลดใช่ไหม
ราคาโละเลยมีไม่เยอะแต่ถ้ารีบคว้าคว้าไว้เลยพอหมดแล้วคือหมดเลยไม่มีอีกแล้ว ราคาพิเศษวันนี้ไม่มีอีกแล้ววงละ สองพัน เองบอกไว้เลย
ออฟอะไรกว้างเท่าไหร่
อ๋ออะไรกว้างเท่าไหร่มีแต่สิบครึ่งเดียวบอกเลยสิบครึ่งจะเอาไปทำอะไรก็ได้จะซื้อไปเก็บก็ได้จะเอาไปแขวนบนหิ้งก็ได้แล้วแต่ถ้าคนชอบและศรัทธา มาคว้าไว้เลยห้ารูก้านตรงนี่มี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  นี่ออฟสามสิบเหมือนกัน มีเยอะมีเยอะข้างหลังปั๊ม Spp ด้วยไม่ใช่ล้อของอะไรทั้งนั้นของเราเองทั้งนั้นมีเยอะ นี่ Spp แท้แน่นอนไม่ต้องกลัวโดนหลอก บอกเลยซื้อที่เราอ่ะ มีครบ แต่นี่คือผมเอามาลดราคาเฉยแล้วก็มี ก้านตรงหกรู หยอดแดงแต่เป็นสิบครึ่งนะเหมือนกันที่ผมอันนี้ไปอ่ามาดูนี่ตัวต่อไปนี่อ่าเป็นไง โอ้โหหกรูก้านตรงงานอย่างนี้เหรอวะเนี่ย นี่ถามจริงเหรอโละโละจริงไหมเนี่ย อุ้ยของใหม่นี่หว่าอ๋อ ของใหม่ อาจจะมีตำหนิบ้างหรือไม่มีเลยก็แล้วแต่ ซื้อไปก็ แต่มันถูกอะวงละสองพันเองถูกหาได้ที่ไหนอะ แต่คือสิบครึ่งเดียวนะไม่มีเก้านะ อ่า ก็มาดูเนี่ย โอ้โหวางไว้เนี่ยเยอะมาก เยอะเลย บอกเลยว่าหมดแล้วหมดเลยไม่มีอีกแล้วนี่ ใจถึงเปล่า อยากได้มาเอา เดี๋ยว ผมอ่ะรอรับสายเลยมาเอาเลยเนี่ยมีอยู่เยอะเลย หมดแล้วหมดเลยนะบอกไว้ก่อนนะแต่คือเป็นล้อสิบครึ่งอย่างเดียว ไม่มีเก้าครึ่ง เอาไปทำอะไรเอาไปทำอะไรก็ได้ จะไปใส่โชว์หรืออาจจะแบบ วงหนึ่งสองวงได้หมดขอให้ซื้อ มาซื้อ หมดแล้วหมดเลยนี่ดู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 เลย เป็นไง งานแท้เหมือนจริงๆ ปั๊มครบ ทุกอันเลย อ่า ดูไว้ดูไว้ดูไว้ อยากได้รีบมาเอาเลย ก่อนที่ของจะหมดนะบอกไว้ก่อนหมดแล้วหมดเลยอยากได้ตัวไหนทักมาหาผมเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่ามีอะไรบ้างอ่า ก็มีตามนี้แหละที่ผมลงมาเนี่ยอ่า เป็นอย่างนี้เลย อ่าก็อธิบายไปแล้วแหละตั้งแต่เมื่อกี้นั่นแหละอ่า เป็นอันนี้คือเป็นก้านตรงหยอดแดงหกรูนะแต่เป็นสิบครึ่งอ่าคือวงก็ สองพัน เหมือนกันนี่ก็ สองพัน ตัวนี้ก้านตรงห้ารูก็ สองพัน เหมือนกัน เป็นไง นี่หกรูติ๊กเกอร์ก็ สองพัน เหมือนกันนี่เป็นไงงานเราเหมือนจริงๆปั๊มครบ ก็อันนี้ก็ก้านยกห้ารู ติ๊กเกอร์ก็หกก็ก็ก็ สองพัน เหมือนกันอ่า ตัวนี้ก็เป็นห้ารูก้านยกหยอดแดงก็ สองพัน เหมือนกันครับ ดูให้ทั่วๆเลย อยากได้ตัวไหนก็ทักเข้ามาในเพจ ก็ฝากร้านด้วยนะครับ ร้าน Spp สาขาสุขสวัสดิ์ร้อย ก็เข้ามากดไลค์กันเยอะๆแชร์ผมเยอะๆครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับสวัสดีครับ